อืมไหนอาบน้ำให้ฟังฟังทำไง อาบน้ำให้อาบฟังทำไงคะ สอง
ไป
ฮะใช่เหรอ ฮะ
ไปไป ไป ไป
โอ้ป้อยเลยเหรออ๋อ ดีแน่ ทำไงโอเนไงทำไง อืม เราสปิดทำยังไงคะเออปิดก่อนเลย เออใช่ปิดนะ อาบน้ำอุณหภูมิ 45 องศา หนาวมากใช่ไหมคะเฮ้ยปิดก่อนปิดก่อนนะเออ ใช่ไงปิดเลย ปิดด้วยค่ะเออเก่งจังเลย อืมอาบน้ำให้อัมปังนะ ไหนคิเดะคิเดะทำไงอัมปังอาบน้ำอัมปังอาบน้ำทำยังไงคะ เอออาบน้ำไหนโกชิโกชิทำไงคะโกชิโกชิเลยอ๋อเก่งจังเลยแปรงฟันได้แล้วไหนแปรงฟันอ่ะลูกแปรงฟันสะอาดสะอาดทำยังไงคะ โกชิโกชิโอ้โกชิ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  ทำยังไงคะ ฮะ เดี๋ยวหนึ่งสองสามหนึ่งโกชิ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  ตกใช่ไหมมันทำตก อ่า เฮ้ย หมุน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 กระจัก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  เยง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 違うแล้วนะแปรงฟันโกชิโกชิแปรงฟันให้สะอาดเลย โกชิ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 ให้ ขี้เหร่ขี้เหร่นะ ไหนให้มาดูสิไหนอ้าปากทำยังไง เออเก่งมาก ไหนให้มามาทำดูหน่อยนะแปรงฟันสะอาดหรือยังไหนอ้าสิเก่งจังเลยอ่า Yes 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 no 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 ไหนเลยนะ ไหนนะจัง ไหนปอปลาอยู่ไหนคะปอปลาอยู่ไหนปอปลาวะปอปลาโดโก ไม่มีเหรอไหนอ่ะ ไหนแปรงฟันดิ แปรงฟันให้อัมปังดิอัมปังแปรงฟันทำยังไง ใช่เหรอฟันถึงตรงนั้นเหรอไหนแปรงฟัน อ่า เก่งมาก ยิ้มหวาน <laughs> ให้ยิ้มหวานเหรอ ฮะยิ้มหวานแล้วเหรอ ยิ้มหวานคาวาอิทำไง คาวาอิ คาวาอิ จู้เหรอจอโทรศัพท์เปียกดิ ฮะ เนนะอาบน้ำกี่องศาคะ 45 องศา แช่ได้เก่งจังเลย เอ๊ะเห็นข้างหลังพ่อแอบเห็นเล็กๆ อาบน้ำกันสามคนพ่อแม่ลูกใช่ไหม เห็นหัว ใช่ ป๊าป๊าทำอะไรอะ
ป๊า
เออป๊าป๊าทำอะไรป๊าป๊าโกนหนวดใช่ไหม โอเค ฮะ อะไรนะ
ไป
โป้ยโอ้โหเอะอะก็โป้ย
ไป
โอ้โห โป้ยเหรอ นี่แน่โป้ยโป้ยดีนะ 安心してください。履いてないよ。ねな、バイバイก่อน บายบาย บายบายอย่างนั้นเหรอ เออ เนี่ยนะถ่ายโน้ต ถ่ายได้แค่ตอนนี้แหละ